โดโคล่าห้าม
เอ้าเรื่องของมึงมึงจะโคล่าเกียนไอ้เหี้ยโปร ไม่โปร มึงลองโปรดิ
โดโคล่ามาสอ้าว30วิก็มึง30วิแล้ว
เรื่องของแม่งไม่เกี่ยวกู
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าเออหลับไป อ๋ออยู่ไหนอะ ไม่ทันแล้วมึง
เออโอ้ย
แล้วมาแล้วเร็วเพื่อน
เฉียดตูด
วิ่งตามไป วิ่งตามมาดิวิ่งตามไป
เฉียดตูดกูไปเลย
เหลือเท่าไหร่
16นี่ของกูอยู่ไหนก็เรื่องของกู
อยู่
แน่มีโปรเข้ามาแล้ว
ตาย
ไอ้นี่กูกดถ่ายแล้วเนี่ย
ใคร
กูกดถ่ายแล้ว
หาไหนวะ
กูกดถ่ายเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้อ๋อจะมีโปรเหรอ
เออ
ใครโปรเดี๋ยวผมบอกครับเดี๋ยวผมบอก
งงอะดิยืน
มันวิ่งไปทางนู้นแล้วมันอ้อมระเบิดอยู่ เอ้าไอ้นี่แกงงนะ เมื่อกี้เพิ่งเห็นตูดอยู่โอ้โง่ฝั่ง มึงหลังมึงอ่ะเออจบ ไอ้สัตว์ ไม่ฟังหายที่กูพูดอย่าง อย่างเงียบดิเฮ้ย อาเบเดลละเย็น เอา มีปัญหากับแม่งอ่ะ ถ่ายคลิปนะครับโปรกันได้ตามสบาย
เขาเรียกว่าการยุยงให้คนอื่น
โอ้ยเหอะ
<laughs> ยุยงให้คนอื่นเขาโปรครับ มันจะได้โดนแบนกันทั้งคณะเลย
เออไอ้สัตว์เอ้ย
โอเคนะครับถ่ายคลิปนะครับไม่ต้องซีเรียสอะไรครับ โปรได้ตามสบายครับ โปรได้ตามสบายครับใครโปรก็โปรครับ พอจะโดนแบนก็แบนแม่งทีเดียวเลยครับสนุกดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียนี่อยู่ดีลงไปนอนไปเฮ้ย งงเลยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเลยเว้ยอยู่ดีเฮียนี่ลงไปนอน
จะโปรก็โปรเลยนะครับเพราะถ่ายคลิปไว้นะครับตามสบายครับจะโปรก็โปรไปครับ
มันจะวิ่งไวอ่ะ
เอาไม่รู้ตามสบายกูปล่อยมันตามสบายพอเวลาแบนก็ยกวงแม่งเลยทีเดียว
คุยกับใครในเกณฑ์
โข่ง
คุยกับคน
คุยกับมึงอ่ะ
อ๋อเหรอเราคุยกับคนในห้อง
คุยทำไมกูยังไม่ได้เปิดกดตัวเค เฮ้ยปุ๊บ
แต่กูบอกบ้างว่าแม่งถ่ายจริงนะมึง
ถ่ายคลิปนะครับโปรได้ตามสบายมันก็ต้องมีคนไม่เชื่อมั้งแหละเดี๋ยวค่อยดูอัพลง YouTube เมื่อไหร่มันจะร้อง
มึงบอกมันได้เลยถ้าอยากรู้ว่าอารมณ์จริงอ่ะมึงอ่ะเปิดชื่อวิดีโอนี้ให้นั่นแหละมึงก็ได้รู้ว่า
ถ้าไม่เชื่อนะครับก็สามารถไปที่ลิงก์นะครับพอเวลาจบด่านแล้วเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปครับถ้าไม่เชื่อก็เรื่องของพวกท่านนะครับ
ไอ้ที่นี่โปรสัตว์วิ่งไวชิบหาย
ถ้าไม่เชื่อก็เรื่องของพวกมึงนะครับ
โปรเราไม่โดนแบนโปรเราเป็นเพื่อน GM
ก็เรื่องของมึงครับแต่ผมถ่ายคลิปครับ เรื่องของพวกมึงครับ
เฮ้ย
กูมีหน้าที่มาถ่ายคลิปครับ
ไวไวชิบหายไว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 โปรวิ่งนี่น่ะ เอ็มมีชื่อบอกด้วยยัดแม่
อยากได้เดี๋ยวจบคลิปอยู่ให้ครับ
ให้อะไรกันน่ะ
จบคลิปเดี๋ยวให้ครับ มันอยากดังกันเหรอเนี่ย จะบ้าตายโอ้แต่ละคน
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยแม่งตายจักทีวะ ตายจักทีแล้วกูก็หลุดแม่หลุดแล้วมึงเฮ้ย
อ๋อ เยี่ยโบพี่โบ มึงจะบ่นโปคุยอะไรกันเหรอพวกมึง
อ๋อ นั่นจัง
Feel cold and lost in desperation. You build up hope, but failure's all you've known. Remember all the sadness and frustration, and let it go. Let